สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสะพานสูง ก็มากราบหลวงปู่เอี่ยม เช่นเคยนะก็ มาหลายครั้งก็ นำภาพบรรยากาศนะครับที่วัดสะพานสูง มาให้ทุกท่านได้รับชมกัน นะใครที่จะมาถวายสังฆทาน นะมาทำบุญนะสามารถมาที่นี่ได้เลย นี่วัดสะพานสูง ที่นี่ปักเกร็ดนะครับ
เดี๋ยวพี่นำถ้วยกรวดน้ำไปกรวดที่ต้นไม้ด้านขวามือทีนะครับ
ใครที่จะมาถวายสังฆทานก็
ส่งถ้วยกรวดน้ำให้เจ้าหน้าที่
สามารถมาตรงนี้ได้นะ
ต่อไปเดี๋ยวนะ
ก็ทำบุญถวายสังฆทาน จุดนี้เป็นจุด บูชาวัตถุมงคลครับ ของทางวัด ศาลาบูชาวัตถุมงคล เนี่ยใครที่สนใจวัตถุมงคล หลวงปู่เอี่ยมสามารถมา ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปกราบหลวงปู่เอี่ยมยังจุด ด้านในกันก่อน อันนี้ก็เป็นจุดที่ ทุกท่านทุกคนนะมากราบ หลวงปู่เอี่ยม สามารถขึ้นไปกราบบริเวณ ด้านบนยังจุด นี้ได้นะสามารถปิดทองได้ ตรงนี้เป็นวิหาร100 ปี สักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะสมัย อยุธยาเลยนะครับเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะ ก็ ใครที่ อยากเข้าไปกราบไหว้นะสามารถเข้าไปด้านในได้ นี่นะครับ ทางด้านนี้เป็น หลวงปู่ขิน ก็เป็นรูปเหมือนที่สามารถมา กราบได้เหมือนกันนะครับ หลวงปู่กิน วัดสะพานสูง อันนี้เป็นหลวงปู่ทองสุข วัดสะพานสูงเช่นกันนะครับ จุดถวายสังฆทานนะเขาก็จะมี จุดบริการให้นะครับ สามารถมาทำบุญนะถวายสังฆทานกรวดน้ำ รับพรพระสงฆ์ได้นะ นี่ก็ ประชาชนเยอะเลยสำหรับ วันนี้นะวันหยุด ไปครับเดี๋ยวไปชมวัตถุมงคล อย่างจุดด้านในกันนะไม่ แน่ใจว่ามีรุ่นไหนบ้างนะไม่ได้มานาน นี่อยู่ทางด้านนี้ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลย
ไหนๆจะเลิกประชุม
หลวงปู่เอี่ยมรุ่น100ปีสะพานสูง 2,000 บาท อันนี้ก็เป็นข้าวหลามตัดนะพร้อมเลี่ยม นี่200 บาท เนื้อทองแดง นะ นี่แล้วอันนี้เป็น เลสนะครับ600 บาท เลสสวยๆลงยาสีแดง สีเขียวสีน้ำเงิน มีทั้ง3สี ตรงนี้เป็นตะกรุดไม้ตะเคียนนะ500 บาท ปี67พิธีเสาห้า อันนี้200 บาทเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงสร้าง 10,000 องค์ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ลายนามเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสก รุ่น130 ปี อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าสร้าง 1,500 บาท ด้านบนเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงิน 3,900 อันนี้เป็นรูปหล่อนะรูปหล่อนี่พระปิดตาองค์ใหญ่ รุ่น125 ปี500 บาท องค์เล็กพร้อมเลี่ยมก็300นี่เลี่ยมสวยๆเลย เป็นเลี่ยมสีทองเลยนะแล้วก็เลี่ยมแบบธรรมดา นะอันนี้ก็เป็นล็อกเก็ตนะล็อกเก็ต300นี่ล็อกเก็ต300 บาท ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับสำหรับวัตถุมงคล และหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณปี 65 เนื้อเงินนะเนื้อเงิน 2,500 แล้วก็รุ่น 125 ปีเนื้อนวะนะ 1,000 บาท นี่200 บาทนะครับ 125 ปี เนื้อ ทองแดงผิวไฟ ตรงนี้เป็น 125 ปีเนื้อทองฝาบาท อันนี้พระปิดตาขนาดเล็กนะ 125 ปี ปี 64 200 บาท อันนี้ขนาดกลาง 125 ปี ปี 64 นะครับ 300 บาท นี่ขนาดกลาง อันนี้ตะกรุดมีทั้งเนื้อเงินนะครับ นี่มีเนื้อเงินนะเนื้อเงิน ตะกรุดโสรสมงคลนะมีราคา 1,100 2,600 อันนี้ 1,500 นี่ 1,500 พระปิดตานะครับ 125 ปี ปี 64 อันนี้รูปขนาดบูชา 1,500 บาทนะ นี่เป็นหนังสือสวยๆเลย อันนี้ห้อยหน้ารถห้อยหน้ารถนะครับ แล้วก็มีรูปนะเยอะแยะเลยนะครับ นี่พระปิดตาองค์ใหญ่เนี่ย500 บาททุกท่านนะครับ สวยๆนะ ตรงนี้นะครับ 1,000 บาทนะ นี่ 2,500 นะสร้าง 130 องค์ นี่50 บาทเป็นยัน แผ่นยันนะครับนี่แผ่นยัน400 บาท โสรสมงคล ตะกรุด500 บาท ตะกรุดดอกเล็กๆนะ อันนี้ขนาดเล็กจิ๋วเลยนะครับ300 บาท หลวงปู่เอี่ยมใบมะขามนะ100นะถ้าเลี่ยมแล้วก็200 บาท ก็มีหลากหลายรุ่นนะมีหลากหลายรุ่นให้ เราได้ชมกันนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาที่วัดสะพานสูงอีกครั้งหนึ่งก็นำมา ฝาก FC กัน นี่ เป็นรุ่น JD เสาหงส์ เนื้อนวะ 1,000 บาท JD เสาหงส์ เนื้อนวะนะครับ นี่พิธีเสาห้าปี 67 ก็จะมีหลายเนื้อเลย มีตั้งแต่ข้าวหลามตัดนะข้าวหลามตัดนี่องค์ละ200 100 แล้วก็มี นี่เนื้อเงินนะ 4,900 นะเนื้อเงินหน้ากากทองคำ ถ้าจะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ก็ 1,500 ล็อกเก็ต 1,000 ล็อกเก็ต 1,000 เป็นเนื้อเงิน อันนี้ภาพปิดตาองค์ละ 200 100 ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่า ถ่ายมีกระจกกันอยู่ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนี่รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยม รุ่น 125 ปี ปี 64 500 บาท นี่ 500 บาท อันนี้ 125 ปีเหมือนกันนะ ปี 64 เนื้อนวะ 2,000 บาท สำหรับใครที่ จะสมทบทุนสร้างอาคารเรียนนะโรงเรียน วัดอินทารามนะครับผมนะสามารถมาเช่าวัตถุมงคล ร่วมทำบุญกันได้ที่วัดนะครับ นี่นะครับก็จะมีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะสร้างที่ วัดสะพานสูงเลยนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ